วันนี้จะทำแซลมอนนะคะ แล้วก็หมูอบค่ะ หมูอบน้ำผึ้งนะคะ หน้าตาก่อนจะอบนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กำลังทำกับข้าวรอสามีค่ะ วันนี้เราทำข้าวโพดนะคะ ทำข้าวโพด แล้วก็ถั่ว ใกล้เวลาคุณสามีมาแล้วก็จัดรอค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดให้ดูว่า เสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ น่าทานไหมอาหารจานนี้ นะคะ แล้วมาดูกันว่า หมูเป็นยังไง อบแล้วก็ปลา ค่ะ อืมเสร็จแล้วนะคะร้อนๆอาหารวันนี้จานนี้นะคะ มาดู ร้อนๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะแล้วจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลย รอคุณสามีมา แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราเสิร์ฟใส่จานแล้วก็ได้เลย ค่ะ ที่ ร้อนอบอ้าว มาค่ะทานอาหารกันค่ะ เอาอบ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ